ท่านพี่น้องมุสลิม ทุกท่าน เป็นที่ รับทราบจากเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ว่า ในโครงสร้างหลักการของศาสนาอิสลามเบื้องต้น โดยพื้นฐานแล้ว ก็จะมีหลัก อยู่ห้าประการตามหะดีษที่ท่านนบีได้กล่าวไว้นะครับ ซึ่งในห้าประการนี้ มุสลิมทุกคนก็จะต้อง นำเอามาปฏิบัติ ตามเงื่อนไขที่มันมีอยู่ เรื่องซะกาตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้พูดถึงไว้เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับว่า เป็นรุกลข้อหนึ่งที่เราจะไปแบ่งแยกหรือเลือกปฏิบัติว่าเรื่องละหมาดฉันเอา เรื่องถือศีลอดฉันทำแต่มาละเว้นบางเรื่องเนี่ยไม่ได้ ก็จะต้องทำเมื่อถึงเวลาเมื่อครบกำหนดนะครับ แล้วก็เราได้รับทราบไปว่า ถ้าหากว่าเราละเลยหรือเราไม่ได้ทำการลงโทษที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานนั้นก็ เป็นการลงโทษที่รุนแรงมากนะครับ สำหรับในวันนี้เราก็มาดูความต่อเนื่องในรายละเอียดที่เกี่ยวกับเรื่องซะกาตต่อนะครับ ก็จะมีประเด็นว่า มุสลิมคนใด บ้างที่จะต้อง ปฏิบัติเรื่องของการจ่ายซะกาตนะครับซึ่ง เรื่องของการจ่ายซะกาตนี้เป็นอิบาดะห์ที่ศาสนากำหนด และแน่นอนว่า เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สิน ดังนั้นการที่พูดโดยรวมว่ามุสลิมทุกคน ต้องมีหลักให้ครบห้าประการแต่ในรายละเอียดหรือความเป็นจริงแล้วเนี่ย ซะกาตก็จะเป็นข้อบังคับกับคนที่มีทรัพย์สินที่สามารถจะทำได้ จะจ่ายได้ส่วนคนที่มีไม่ถึง หรือว่าไม่อยู่ในข่ายกฎเกณฑ์ตามที่กำหนด ก็จะได้รับการผ่อนผันไปว่าเมื่อไม่มีก็ไม่ต้องไม่ต้องทำอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการจ่ายซะกาตนี้จึงถูกมองว่าเป็นอิบาดะห์เป็นงานที่ศาสนากำหนด ไม่ใช่เป็นการหาเรื่องให้เสียเงินหรือทำให้เสียทรัพย์แต่เป็นเรื่องของอิบาดะห์แต่เป็นอิบาดะห์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะวัดกันที่จิตใจว่า ทรัพย์สินที่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนรักและก็หวงแหนเนี่ย เขาจะเอามันมา ใช้จ่ายไปในทางที่ศาสนากำหนดได้หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นในหลักทางจิตใจก็คือ มุสลิมทุกคน จะต้องยึดมั่นเนี่ยว่า เขาไม่ได้มีอะไรครอบครองเป็นของเขาเองหรอกทุกอย่างที่ได้มานี้เป็นเพราะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ ประทานให้คือเป็นผู้ที่กำหนดให้ได้มา ดังนั้นเมื่อเขาได้มาแล้วเนี่ยหนทางที่จะเอาออกไปก็ต้องเป็นหนทางที่พระองค์อัลลอฮฺกำหนดเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเรามีความรู้สึกหวงแหน มีความรู้สึกเสียดายอยู่เนี่ย มันก็จะไปตรงกับท่านนบีบอกว่าหลายคนเนี่ยหวง ห่วงและก็หวงทรัพย์สินที่ไม่ใช่ของของตนเอง พอท่านนบีพูดอย่างนี้บรรดาซอฮาบะห์ก็สงสัยว่ามันเป็นยังไงหวง หรือห่วงสิ่งที่ไม่ใช่ทรัพย์สินของตนเอง ท่านนบีก็เลย ชี้แจงให้โดยบอกว่า ไอ้ที่เขากินไปแล้ว ใช้ไปแล้วเนี่ยแหละของเขา แต่สิ่งที่เขาครอบครองไว้เนี่ยถ้าตายเมื่อใดมันจะเป็นมรดกไปสู่คนอื่นเพราะนั้นไม่ใช่ของของเขานะบรรดาซอฮาบะห์ก็จึงได้ได้ได้รับความกระจ่างว่าอ๋อมุสลิมนะเขามองทรัพย์สินกันแบบนี้นะครับเพราะนั้นเมื่อถามว่าใครบ้างที่จะต้องเป็นผู้จ่ายซะกาตคำตอบก็คือคนมุสลิมที่ มีทรัพย์สิน ตามที่ศาสนากำหนดว่าสิ่งที่เขามีอยู่นี่แหละต้องออก นะและก็ครบตามเกณฑ์ตามจำนวนตามเวลาที่ศาสนากำหนดก็ต้องออก ดังนั้น ในทางที่เราเข้าใจมุมกลับก็คือถ้าเราเขาครอบครองสิ่งที่ศาสนาไม่ได้กำหนดจะให้มันมากแค่ไหนก็ไม่ต้องไม่ต้องจ่าย นะหรือว่ามีครอบครองไว้แต่ไม่ถึงจำนวนที่ศาสนากำหนดก็ไม่ต้องจ่าย หรือระยะเวลาไม่ครบปีตามที่ศาสนากำหนดก็ไม่ต้องจ่ายแต่ถ้าเมื่อใดมันครบตามที่กำหนดไว้ อันนั้นแหละเป็นถึงเวลาที่จะต้องปฏิบัติอิบาดะห์อันนี้แล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ศาสนากำหนดไว้แล้วก็เราจะได้พิจารณาว่าแล้วเรามีของเหล่านั้นหรือเปล่านะครับ สิ่งที่ศาสนาได้กำหนดไว้ว่าจะต้องจ่ายซะกาตก็มี สิ่งที่เป็นทรัพย์สินก็คือทองคำ แล้วก็เงินนะครับแล้วก็เงินตราที่เราใช้ในการซื้อขายด้วยซึ่งถือว่ามูลค่าของมันก็มาจากทองนั่นเองนะครับ ก็มีทองคำมีเงินที่เป็นโลหะที่เป็นเครื่องประดับแล้วก็มีเงินทองเงินตราที่เราใช้นะครับ อันที่สองต่อมาก็คือ เงินหรือทรัพย์สินของเราแต่ไม่ได้อยู่ที่เรา ไปอยู่ที่ลูกหนี้ที่รอว่าเขาจะมาใช้คืนอันนี้ก็ถือว่าโดยกรรมสิทธิ์เป็นของเราแต่ไม่ได้อยู่ที่เรา นี่ก็ถือว่าถ้าหากว่ามันได้เกณฑ์ตามที่กำหนดก็จะต้องมีการจ่ายซะกาตด้วยนะครับ ประการที่สามคือสิ่งของที่เราเตรียมไว้เพื่อที่จะเป็นสินค้าเอาไว้ค้าขาย ไม่ใช่ของใช้แต่เป็นของที่เพื่อจะขายอันนี้ก็จะถ้าครบเกณฑ์ตามที่กำหนดก็จะมีการ คิดเรื่องซะกาตด้วยนะครับ ส่วนข้อที่ต่อมานะอันนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินแต่ในหลักการมีก็คือขุมทรัพย์ที่อยู่ใต้ดินหากไปค้นพบไปเจอเจอขึ้นมาหรือว่าแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในดินเราขุดขึ้นมาได้เป็นประโยชน์เนี่ยอันนี้ก็มีส่วนที่เป็นซะกาตแต่ว่ารู้สึกว่าเราจะไม่ได้ คุ้นเคยกันเท่าไหร่คือเราไม่ค่อยได้เจออะไรนะครับ ประการต่อมาก็คือ ปศุสัตว์ที่เราเลี้ยง ซึ่งถูกกำหนดโดยศาสนาก็คืออูฐวัวควายแพะแกะ เท่านี้นะถ้าเราเลี้ยงอย่างอื่นก็ถือว่าศาสนาไม่ได้กำหนดนะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ถ้าเลี้ยงไว้ตามจำนวนก็จะต้องออกซะกาตด้วย แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือ ผลิตผลทางการเกษตรที่เป็นพืชที่เป็นอาหารหลักหรือเก็บรักษาได้ ไม่ใช่ทุกชนิดนะครับที่มันที่มนุษย์ใช้เป็นอาหารหลัก แล้วก็เก็บรักษาได้อันนี้จะถูกกำหนดเรื่องของซะกาตเข้ามานะครับ สำหรับรายละเอียดในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะก็จะขอ พูดเฉพาะสิ่งที่ มันใกล้เคียงกับตัวเราเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือประการแรกคือเรื่องของทอง ทองคำ ซึ่งตาม มาตราที่ท่านนบีกำหนดเนี่ยวัดเป็น เป็นน้ำหนักนะครับวัดเป็นน้ำหนักเมื่อเทียบเป็นอย่างในสังคมของเราแล้วที่เราเรียกกันเป็นบาทเนี่ยก็คือประมาณห้า ห้าบาทกว่าๆประมาณ ห้าจุดหก หรือ ห้าจุดเจ็ด ถ้าคิดเป็นกรัมก็คือแปดสิบห้ากรัมถ้าใครมีทองอยู่ครบจำนวนเท่านี้ แล้วก็ถือว่าถึงเกณฑ์แล้วก็รอให้ครบรอบปีเมื่อครบรอบปีก็จะต้องจ่ายซะกาตออกไปร้อยละ สองจุดห้า นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของทองส่วนเงินที่เราเก็บออมไว้ เงินธนบัตรเนี่ย ถ้ามันมีมูลค่าเทียบเท่ากับทองที่ว่าแปดสิบห้ากรัม แล้วเก็บไว้ครบปีอันนี้ก็ถือว่าจ่ายซะกาตร้อยละ สองจุดห้า เช่นกันนะครับ ส่วนกรณีของ หนี้สิน หนี้สินนี่ถ้าหากว่าจำนวนปริมาณของหนี้เนี่ย คิดแล้วเท่ากับ ทองแปดสิบห้ากรัมหรือว่า ห้าจุดหก บาทที่ว่าเนี่ย แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่เราไปอยู่ที่คนอื่น ถ้าหากเมื่อใดที่มีการใช้คืนกลับมาเราได้ครอบครองเราก็ออกซะกาตแต่ถ้ายังเป็นหนี้ศูนย์หนี้เสียยังไม่ได้คืนจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ก็รอไว้ก่อนยังไม่ต้องจ่ายเพราะถือว่าเป็นของเราจริงแต่ไม่ได้อยู่ที่เรา วันใดที่เขาใช้หนี้กลับมาเราก็จ่ายซะกาตตามที่ถือว่าเป็นทรัพย์สินของเรานะครับ ประการต่อมาที่ดูจะเกี่ยวข้องนะครับนั่นก็คือ ผู้ที่มีสินค้าค้าขาย อันนี้ก็มีมีแนวทางให้มีการจ่ายซะกาตนะครับก็คือนำเอาสิ่งของต่างๆที่เป็นสินค้าเนี่ยมาดูมูลค่าของมันแล้วก็ครบรอบปีเราก็คิดรวมว่าเรามี ข้าวของต่างๆที่เป็นสินค้าเนี่ยมูลค่าประมาณเท่าใดถ้าคิดรวมแล้วเป็นร้านใหญ่ ก็เอาราคาไปเทียบกับทองอีกนะถ้ามันได้เกณฑ์ตามนั้นเราก็จ่ายซะกาตในรอบปีของเราไปแต่ถ้าเราเป็นร้านเล็กๆมีสินค้าไม่มากและคิดแล้วมันไม่ถึงราคาเท่ากับทอง ห้าบาทหกบาทอย่างที่ได้กล่าวไปเนี่ย ก็ไม่ต้องออกนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของ ฉะนั้นของสิ่งใดถ้าเรามีถึงจะมีเยอะแต่ไม่ใช่เพื่อขาย ก็ถือว่าไม่ใช่สินค้าไม่ต้องออกแต่ถ้ามีไว้เพื่อจำหน่ายเพื่อขายเป็นสินค้าอันนั้นก็คิดไปว่าเป็นสินค้านะครับ แล้วก็สุดท้ายเรื่องของ ปศุสัตว์อันนี้อูฐคงจะไม่ต้องพูดถึงเพราะเราไม่ได้เลี้ยงอูฐ เพียงแต่ว่าเรารับรู้ไว้ว่าห้าตัวขึ้นไปก็ต้องจ่ายซะกาตแล้วนะครับแต่สิ่งที่เราเลี้ยงนี่อาจจะเป็นวัวเป็นแพะเป็นแกะอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นวัวเนี่ยก็มีการกำหนดไว้ว่าถ้าเลี้ยงวัวถึงสามสิบตัวนี่คือขั้นต่ำสามสิบตัวเนี่ยจะต้องจ่ายซะกาตไปหนึ่งตัว จ่ายไปหนึ่งตัว หนึ่งตัวเมื่อวัวได้ครบสามสิบนี้ก็คือ หนึ่งตัวที่วัวมีอายุครบหนึ่งปีจ่ายซะกาต นะครับเวลาเราเลี้ยงวัวครบสามสิบตัว แล้วสามสิบตัวเนี่ยอยู่กับเราจนครบปีเราก็จะออกไปหนึ่งตัวโดยตัวที่จะออกซะกาตนั้นจะเป็นตัวที่อายุครบหนึ่งปีนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือครบสี่สิบตัว ถ้าเรามีจำนวนวัวครบสี่สิบตัวเนี่ยเราก็จะออกซะกาตเป็นวัวหนึ่งตัวเหมือนกันแต่ว่าเอาที่โตขึ้นมาหน่อยคืออายุครบสองปีอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นถ้าเราเลี้ยงไม่ถึงเช่นที่บ้านเลี้ยงไว้เพียงห้าตัวสิบตัวก็แสดงว่าไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ แล้วก็ประการสุดท้ายเรื่องของ อาหารหลักที่เป็น พืชผลทางการเกษตรเนี่ยตามตัวบทในสมัยท่านนบีก็มีอินทผลัมมีพวกข้าวสาลีข้าวฟ่าง มีพวกเมล็ดองุ่นแห้ง หรือว่ามะเดื่อหรือสิ่งที่เป็นอาหารหลักทำให้มันแห้งมันเก็บได้ อันนี้ก็ต้องจ่าย ส่วนที่มันเก็บไม่ได้เช่นผักผลไม้อยู่ไม่นานก็เน่าเสียอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่มีซะกาตได้กำหนดเอาไว้นะครับ ทีนี้เมื่อกำหนดอย่างนั้นเนี่ยพวกอินทผลัมพวกอะไรเนี่ยเราก็ไม่มี สิ่งที่จะมีในบ้านเราก็คงจะเป็นพวกข้าวสารที่เราปลูกกันข้าวงั้นปลูกข้าวก็จึงมีการเก็บเกี่ยวก็จะต้องมีการจ่ายซะกาตเหมือนกันโดยเกณฑ์ที่กำหนดนั้นตามที่ท่านนบีกำหนดคือห้าเอาซุกนะเอาซุกเป็นหน่วยของอาหรับเขาแต่ว่าปัจจุบันได้มีผู้พยายามเอามาเทียบแล้วเนี่ย ถ้าเทียบโดยน้ำหนักแล้วโดยประมาณก็จะได้ประมาณ หกร้อยห้าสิบกว่ากิโลเนี่ยนะครับก็จะบอกว่าประมาณหกร้อยห้าสิบกว่ากิโลเนี่ยถือว่า มันได้เกณฑ์ที่จะต้องจ่ายซะกาตแล้วเพียงแต่มีรายละเอียดเพิ่มเติมลงไปว่า ถ้าพืชที่เราปลูกเนี่ยปลูกโดยอาศัยน้ำจากธรรมชาติ อันนี้เวลาเราจ่ายซะกาตก็คือหนึ่งในสิบ ให้ออกไปนะครับแต่ว่าปัจจุบันคงการเกษตรคงไม่ใช่อาศัยฝนฟ้าตามธรรมชาติแล้วเราคงต้องมีการชลประทานมีการสูบน้ำมีอะไรเข้ามาคือมีการลงทุนเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยอะไรเนี่ยก็จะลดลงไปเหลือเป็นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็เป็นการลดหย่อนโดยศาสนาไม่ใช่เราลดเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ว่าเราพอจะได้เห็นภาพว่าอะไรบ้างที่ใกล้ตัวเราแล้วเราจะต้อง มีการจ่ายซะกาตนะครับทีนี้การจ่ายซะกาตนี้ถ้าหากว่ามันติดค้างอยู่ โดยความเป็นจริงแล้วเมื่อครบกำหนดเมื่อใดครบปีเมื่อใดเราก็จะต้องปฏิบัติเพราะเป็นอิบาดะห์ที่มันถึงเวลาถึงเวลาต้องทำเราก็ทำแต่ถ้าหากว่าใครติดค้างไว้ก็เท่ากับเป็นหนี้สินติดค้างกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับเมื่อเป็นหนี้สินติดค้างเนี่ย ก็มันจะมีผลไปถึงว่า เวลาคนคนหนึ่งตายเนี่ยทำยังไง ในหะดีษท่านนบีบอกว่าถ้าตายแล้ว ก่อนที่จะไปแบ่งมรดกเนี่ยต้องดูเรื่องหนี้สินก่อน นั้นคนคนหนึ่งพอตายทิ้งทรัพย์สินเอาไว้ ไม่ใช่เป็นมรดกโดยทันทีแต่จะดูหนี้สินก่อนว่ามีหนี้สินอะไรกับใครบ้าง แล้วก็ชดใช้และในกระบวนหนี้สินทั้งหลายท่านนบีบอกว่าหนี้กับอัลลอฮ์สำคัญที่สุด ก็ต้องใช้ก่อนจัดการซะก่อน นะแล้วก็มาถึงหนี้ของมนุษย์แล้วเหลือจากนั้นจึงค่อยไปเป็นมรดกที่จะแบ่งกันนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็คือความสำคัญที่เราจะได้เห็นว่า แม้กระทั่งว่าไม่ใช่ตายแล้วก็เอาตัวรอดหนีพ้นไปนะก็ยังคงติดค้างเรื่องของ ซะกาตนี้อยู่ด้วยนะครับ สำหรับใน โอกาสต่อไปอินชาอัลลอฮ์ก็คงจะได้พูดถึง ผู้รับบ้างนะครับว่า คนที่เขากำหนดต้องจ่ายจ่ายอย่างนี้นะครับแล้วก็คนที่จะเป็นคนรับเนี่ยจะมีใครมีเราด้วยไหมที่จะเป็นคนรับก็อินชาอัลลอฮ์เราคงจะได้ศึกษากันต่อไปนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม